เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับวารสาร The Guardian นะครับออนไลน์ได้ จั่วคำถามในเรื่องของวัคซีนนะครับวันนี้คุณหมอนัทก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าณปัจจุบันจนถึงสัปดาห์นี้เดือนมีนาเนี่ย เราได้มีอะไรบ้างนะครับคุณหมอนัท ได้คุ้นเคยกับเว็บไซต์หนึ่งที่เราเรียกว่า clinicaltrials.gov นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ support โดย US National Library of Medicine นะครับ คือเขาจะกำหนดให้งานวิจัยที่ใช้เกี่ยวข้องกับยา หรือการวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทดลองในคนหรือ เป็นข้อบังคับในอเมริกา แต่ว่าในหลายๆประเทศทั่วโลกก็แนะนำให้ลงทะเบียนนะครับจากการศึกษาคุณหมอนัทก็เลยได้ลองเข้าไป search ดูว่ามันมีงานวิจัยอะไรบ้างที่อยู่ในปัจจุบันนะครับถ้า search โดยใช้คำว่าโคโรนาไวรัสหรือว่า covid19 ก็จะมีงานวิจัยไม่ต่ำกว่า 80 งานวิจัยที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับโดยถ้าดูจากภาพก็จะทราบว่ามันมีงานวิจัยที่เกิดขึ้นในประเทศจีนจำนวนมากมากกว่าครึ่งแล้วก็เกิดขึ้นในอเมริกาในแคนาดาในออสเตรเลียในอเมริกาใต้แต่ว่ารู้สึกเหมือนกับว่าในแอฟริกายังไม่มีแล้วก็ในยุโรปในอังกฤษนะครับและในประเทศต่างๆรวมแล้วก็ประมาณ80งานวิจัยบางงานวิจัยก็เป็นงานที่ ร่วมมือกันนะครับงานวิจัยจำนวนมากเนี่ย เริ่มจากการศึกษาการรักษาโดยเฉพาะของทางหนึ่งเดียวในไทยจากราชวิถีนะครับอาจารย์ท่านก็ได้ ขึ้นทะเบียนอยู่ใน clinicaltrial.gov แต่ว่ากว่าจะเสร็จงานวิจัยนี้ก็คงจะเป็นปีนะครับในการที่จะทดลองอย่างที่ท่านได้ยินข่าวเมื่อหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการใช้โอเซลทามิเวียหรือแม้กระทั่งยาต้านเชื้อไวรัสเอดส์นะครับ HIV ก็ตามก็เอามาเป็นเขาเรียกว่า cocktail combination ในการที่ใช้ วัดประสิทธิภาพในการรักษานะครับงานวิจัยจำนวนมากก็เป็นการศึกษาธรรมชาติของโรคหรือศึกษาวิธีการรักษาต่างๆนะครับ แต่ว่างานที่น่าสนใจและเพิ่งเปิดรับอาสาสมัครเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาคือประมาณสักวันที่ 14 15 16 มีนาที่ผ่านมาคืองานที่ support โดยเขาเรียกว่า บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่ไม่ได้หาผลกำไรนะครับก็อยู่ในซีแอตเทิลอยู่ในอเมริกานะครับ ผมอยากจะเล่าให้ฟังเรื่องของวัคซีนว่าเป็นอย่างไรนะครับปกติแล้วเนี่ยเราผลิตวัคซีนนะครับต้องผ่านกระบวนการ การวิจัยการทดลองนะครับจากเฟส1นะครับจากภาพนี้ท่านจะเห็นว่าเฟส1คือการทดลองเพื่อดูความปลอดภัย นะครับในอาสาสมัครที่แข็งแรงนะครับเพื่อดูความปลอดภัยซึ่งความปลอดภัยเนี่ยอาจจะเป็นการศึกษาในระยะสั้นไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่เดือนจนถึงเป็นหลักปีหนึ่งนะครับเรามองย้อนในอดีตนะครับวัคซีนที่เราใช้บางตัวฉีดแล้วมีไข้นะครับเวลาลูกเราไปฉีดมีไข้ใช่ไหมครับนั่นคือผลข้างเคียงที่พอรับได้นะครับแต่บางตัวอาจจะมีข้อคำถามว่ากินแล้วจะเกิดปัญหาหรือเปล่านะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำในช่วงเฟสแรกๆของงานวิจัยจากนั้นเมื่อผ่านเฟสแรกไปแล้วจะเป็นเฟสที่2ซึ่งเป็นการทำในคน ที่จำนวนมากขึ้นหรือในคนป่วยนะครับจากนั้นจึงไปเฟสที่ 3 ที่เหมือนกับเฟสที่ 2 แต่คน เป็นจำนวนใหญ่ขึ้นเป็นหลักพันเป็นหลักหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับงานวิจัยแต่ละงานเนี่ยไม่สามารถจะข้ามขั้นตอนได้เพราะว่างานวิจัยอันดับแรกก็คือว่าจะต้องดู no harm ก็คือจะต้องไม่เกิดผลเสียกับผู้ที่ทดลองนะครับผมแปลกใจอย่างหนึ่งว่างานวิจัยตัวนี้เนี่ย แปลกมากที่เขาทดลองในอาสาสมัคร 45 คนนะครับแต่เขาเปิดเผยชื่อของอาสาสมัครด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยนี่มันทำได้จริงหรือเปล่านะครับมันไม่ควรจะถูกต้องนะครับประเด็นของมันอยู่ตรงนี้ครับว่างานวิจัยที่ทดลองตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในงานวิจัยที่ดีอันหนึ่งนะครับแล้วเกิดได้เร็วนะครับและเป็นผลจากอะไรครับในหลังจากที่เกิดการติดเชื้อในประเทศจีนนะครับนักวิทยาศาสตร์จีนก็ได้พยายามทำการวิจัยจนสามารถที่จะ ลำดับ สารพันธุกรรมของตัวเชื้อโคโรนาไวรัสอันนี้นะครับที่เราด้วยกระบวนการอาจจะเรียกว่า next generation sequencing อะไรก็ตามนะครับ ก็ตอนนี้มีประมาณ 30 กว่าบริษัทที่กำลังผลิตวัคซีนและ 4 บริษัทในนั้นเนี่ยเริ่มทดลองในสัตว์ทดลองไปแล้วนะครับตั้งแต่แรกๆที่เราทราบว่ามันมีเชื้อนี้แล้วก็ค้นพบรหัสพันธุกรรมของเชื้อโคโรนาไวรัสอันนี้นะครับติดตามมาจากการติดเชื้อของซาร์ในปี 2002 ถึง 2004 นะครับ เชื้อของซาร์อันนี้คือ ที่เราเรียกว่า covid19 เนี่ยมีรหัสพันธุกรรมประมาณ 80-90% คล้ายๆกับเชื้อซาร์เราจึงใช้ว่าเชื้อซาร์2นะครับมันประกอบไปด้วยสายของ RNA นะครับหนึ่งเส้น แล้วล้อมรอบด้วยแคปซูลที่เป็นโปรตีนแล้วเขาบอกว่ามันจะมีหนามๆแท่งๆที่เราเรียกว่า spike ของโปรตีนและ spike ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไวรัสใช้ในการเกาะเข้าเซลล์มนุษย์ แล้วเข้าไปอยู่ใน ผนังปอดนะครับ เรียกว่าเชื้อนี้มันไปเกาะอยู่บนเซลล์ของมนุษย์นะครับและปัจจุบันเนี่ยเราก็มีคนสนใจและกำลังทดสอบว่ามันจะมียาความดันตัวหนึ่งที่ไปบล็อกโปรตีนตัวนี้แล้วจะพิสูจน์ว่ามันสามารถจะช่วยชะลอเชื้อการเข้าไปสู่ของเชื้อในเข้าสู่ในเซลล์ได้หรือเปล่าแต่ว่าก็เอาเป็นว่ามันก็ยังเป็นช่วงระยะแรกๆของงานวิจัยมากๆก็ยังตอบไม่ได้ว่าไอ้สิ่งที่เขาสันนิษฐานมันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นักวิจัยกำลังทำเนี่ยตอนนี้ก็คือว่า ต้องบอกว่ามันเป็นเฟสแรกนะครับปกติแล้วเนี่ยงานวิจัยที่นักวิจัยทำเนี่ยเขาจะใช้ จากเชื้อที่มีชีวิตแล้วไปทำให้มันอ่อนตัวลงหรือมันหมดสภาพหรือมัน inactivate ทำให้เชื้อไม่ก่อโรคอันนี้คือสิ่งที่ งานวิจัยส่วนใหญ่ทำนะครับแต่ว่าวิจัยอันนี้เนี่ยเป็นวิจัยที่พิเศษนะครับเพราะว่าเขาได้ถอดรหัสพันธุกรรม ของตัวเชื้อไวรัสนี้จากนั้นเนี่ยเชื้อไวรัสปกติเวลาขยายพันธุ์ก็จะผลิตเขาเรียกว่าตัว messenger RNA หรือว่า เรียกอะไร messenger คือผู้นำสารและ messenger RNA เนี่ยจะผลิตเป็นโปรตีนออกมานะครับเขาจึงได้ เลียนแบบกระบวนการเหล่านั้นนะครับเขาได้นำ บางส่วนของรหัสพันธุกรรมที่มันเป็น mRNA ของอันนี้ที่เขามีชื่อโค้ดว่า ตามนี้นะครับ แล้วเชื่อว่าโค้ดนี้จะใช้ในการผลิตโปรตีนนะครับแล้วเชื่อว่าถ้าเราฉีดอันนี้วัคซีนอันนี้ไปให้กับอาสาสมัครนะครับร่างกายจะเริ่ม detect ได้ว่าอันนี้คือสิ่งแปลกปลอมแล้วร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานออกมา แล้วก็จับเก็บกินโปรตีนอันนี้นะครับและภูมิต้านทานนี้ไม่ได้สร้างธรรมดาด้วยก็สร้างในปริมาณที่มากด้วยนะครับแล้วเขาเชื่อว่าวิธีการดังกล่าวเหล่านี้ที่ทำเนี่ยจะเป็นการสร้างภูมิต้านทานให้กับอาสาสมัครที่ยังไม่ได้ป่วยนะครับเขาก็มีเขาเรียกว่าเกณฑ์ในการคัดเข้าจำนวนมากนะครับรู้สึกว่าจะ15เกณฑ์และเกณฑ์ในการคัดออก25เกณฑ์เลยนะครับงานวิจัยนี้เพิ่งเริ่มเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแบ่งอาสาสมัครออกมาเป็น3กลุ่มกลุ่มละ15คน คนหนึ่งได้รับโดสน้อยโดสกลางแล้วก็โดสสูงมีการฉีด2ครั้งนะครับฉะนั้นในช่วงแรกของงานวิจัยนี้เนี่ยจะได้ผลออกมาภายใน 1-2 เดือนแล้วก็ติดตามผลข้างเคียงนะครับเป็นปีนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ย ในเฟสแรกผมเชื่อว่าจะไม่มีการกระโดด ข้ามเฟสของการวิจัยเพียงแต่ว่าจะอาจจะทำให้แต่ละเฟสมันเร็วขึ้นแต่ว่ากว่าวัคซีนนี้จะออกมาถ้าได้ผลก็จะใช้เวลาประมาณ18เดือนดังนั้นนักวิจัยเชื่อว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ย ไม่ได้ใช้ในการรักษาคนที่ป่วยณปัจจุบันแต่จะเป็นการ ช่วยสร้างภูมิในกรณีที่เชื้อมันเบาบางลงแล้วในปีหน้านะครับเราจะใช้วัคซีนนี้เป็นคล้ายๆกับ ไข้หวัดประจำฤดูกาลเหมือนไข้หวัดที่เราต้องฉีดปีละครั้งอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ในระยะปัจจุบันเนี่ยคิดว่าวัคซีนนี้ไม่น่าจะออกภายในปี 2020 นี้แน่ๆนะครับเพราะต้องบอกว่างานวิจัยที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่แค่เป็นการวิจัยที่ศึกษาว่ายารักษาในคนที่ป่วยหนักได้ผลไหมแต่ก็มีบาง part หนึ่งที่เขากำลัง วิจัยในเรื่องของการสร้างวัคซีนนะครับสิ่งหนึ่งที่นักวิจัยเป็นห่วงก็คือว่าวัคซีนนี้เนี่ยเมื่อมีการค้นคิดแล้วเนี่ยก็ต้องมีการถอนทุนคืนนะครับเราก็ต้องดูความใจกว้างของทีมวิจัยของ Seattle นี่ว่า เขาเป็นหน่วยงานที่ใหญ่มากนะครับผมเคยไปดูงานก็คิดว่าเขาจะใจกว้างเพียงพอที่เมื่อวัคซีนพัฒนาแล้วเนี่ยก็จะมี NGO หรือว่ามีแหล่งทุนต่างๆที่จะช่วยกันระดมทุนในการที่จะผลิตวัคซีนเหล่านี้เพื่อช่วยประชาชนของโลกนะครับไม่ใช่ของประเทศไทยประเทศหนึ่งอันนี้ก็เป็นความหวังของวงการในปัจจุบันนะครับก็คิดว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับว่าเรากำลังพัฒนาวัคซีนอยู่ให้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอแล้วก็ภาวนาให้นักวิจัยทำสิ่งเหล่านี้สำเร็จนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ